ยา
พระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าสวัสดีครับพี่น้องครับ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าก็ บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินชีวิตในทางในตามพระคำของพระเจ้า อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าก็ ขอบคุณพระเจ้า6 วันผ่านไปแล้ววันที่ 7เราก็มาเจอกันอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์พี่น้องครับ ก็ มีอะไรมีใครมีพระพรบ้างครับ ใน6 วันที่ผ่านมา ฮาเลลูยาถ้ามีก็เชิญเลยครับ ออกมาแบ่งปันแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าหน่อย ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ครับเชิญคุณแม่เชิญครับ
ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง ก็อยากขอบคุณพระเจ้าเนาะ คือป่วยมาได้3 สัปดาห์ แล้วล่ะพี่น้อง ที่ป่วยวันแรกก็คือเป็นไข้หวัด พอดีวันนั้นเขาก็ประกาศให้ไปฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยเนาะ ก็เป็นไข้หวัดอยู่แล้วก็ไปฉีดอีก พอดีกลับมา ก็ไม่หายพี่น้องยิ่งปวดหนักยิ่ง ไอแล้วก็อาจามแล้วก็ มันปวดหน้าอกมากปวดกระดูกตรงหน้าอกเนี่ยปวด แบบโอ้ทนไม่ไหวนะพี่น้อง ก็มาอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันหนักหัวหนัก ตัวไปหมดเลยโยกเยกส่งตัวอะไรมันก็ไม่อยู่ ก็ไม่ได้ทำอะไรพี่น้องก็ได้นอนอยู่เฉยๆ ก็รู้สึกว่ามันแพ้ยา ที่ฉีดวัคซีนนั่นแหละ ก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ทรงตัวดีเท่าไหร่ ก็อยากขอบคุณพระเจ้า เพราะเราก็ มีพระเจ้าเนาะ มีอะไรเราก็ร้องทูลกับพระเจ้า ก็ไว้วางใจกับพระเจ้า ถ้าพระเจ้าจะให้หายก็หาย ถ้าพระเจ้าอยากให้เราเป็นแบบนี้เราก็ยังขอบคุณพระเจ้าอยู่ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ก็ทรงให้เราเรียนรู้ถึงความทุกข์ยากถึงความเจ็บป่วย เพราะว่าพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้า ก็มาเป็นแบบอย่างเรื่องเหล่านี้ให้กับเรา พระองค์ยิ่งเจ็บปวดยิ่งทรมานมากกว่าเราอีก แต่เราแค่นี้เราจะทนไม่ไหวแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เราเข้าใจ เพราะว่า ชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์เนี้ย เราต้องทนให้ถึงที่สุด ถ้าเราไม่ทนถึงที่สุดเราก็ไม่รอด พี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ เดินติดตามพระเจ้าเนาะ เพราะว่าไม่มีสิ่งใล้ำค่ามากกว่าที่เราได้รับความรักความรอดจากพระเจ้า ที่เรามาโบสถ์ทุกวันนี้ก็เพื่อพระเจ้าจะเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้เราได้สู่แผ่นดินใหม่แล้วก็ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่นี่มันจะสง่าราศีมากเลยพี่น้อง เราจะมีแต่ความชื่นบานชื่นชมยินดีแล้วก็ ไม่มี ความทุกข์ทรมานอีกต่อไปเราก็ อยู่อย่างเราต้องการสิ่งเหล่านี้มากกว่าที่เราได้รับในปัจจุบัน ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เรารู้ให้เราเข้าใจเพื่อที่เราจะ อดทนได้และให้เรารักษาชีวิต รักษาความเชื่อไว้ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ก็อยากขอบคุณพระเจ้า อาเมน
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าก็ครับ มีใครอีกไหมครับ พี่สุพันธ์มีหยังอยู่บ่พี่ มีหยังสิแบ่งปันอยู่บ่
ข
โอ้ขอบคุณพระเจ้าแน่ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
น้องเจ็บป่วย
ฮาเลลูยา
แล้วก็อธิษฐานเผื่อพ่อศูนย์วันนี้งานศพ
เออผลงาน
ว่า
ศูนย์
แล้วก็เนี่ยเผื่อคนป่วย
ฮาเลลูยาพี่น้องเรา ขอพี่น้องยื่นมือมาอธิษฐานเผื่อคุณแม่แก่นจันทร์แล้วก็อธิษฐานเผื่อพ่อศูนย์ได้ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายวันนี้สำหรับคุณแม่แก่นจันทร์ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ในเวลานี้รวมทั้งพ่อศูนย์ที่ไม่ได้มาวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาแต่ต้องสัมผัสรักษาเยียวยาแม่แก่นจันทร์ให้หายเป็นปกติด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่จะได้มีเวลาและ มี กำลังที่จะมาปฏิบัติรับใช้พระองค์ที่คริสตจักรแห่งนี้เพื่อที่จะได้เห็นหน้าพี่น้องทุกๆคนทุกๆวันทุกวันอาทิตย์เพื่อที่ จะได้เสริมกำลังซึ่งกันและกันขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเพื่อแม่แก่นจันทร์ในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ก็ผมก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะพี่น้อง อยากฟังบ่อยากฟังบ่ยาย
เอาสักเรื่อง
อยากฟังกับที่แบ่งปันให้ฟังเนาะเอา คริสตจักรเราอยากให้มีทุกๆภาษาแหละเนาะ จริงๆแล้วก็ ภาษาเขมรผมก็ได้อยู่ครับแต่มันบ่ค่อยถนัดบ่ค่อยได้บอก แต่ผมจะเน้นภาษาลาวภาษากลาง ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องไปดำนาไปช่วยพ่อตาแม่ยายดำนา ก็จริงแล้วกรีดยางกลางวันก็กลางคืนกรีดยางกลางวันไปช่วยดำนาเราไปช่วยเราเห็นอยู่สองตายายถ้าไม่ไปช่วยก็ไม่ได้ ที่แรกว่าลูกหลานบอกว่าไม่ต้องไปทำหรอกปีนี้ปล่อยให้ผ่านไปมันล่วงไปล่วงไปแต่ว่าความอยากได้ของผู้เฒ่านะ ความอยากได้เพิ่นบ่อยากให้ที่มันว่างเพิ่นก็เลย จะได้กระตุ้นบืนเอาสู่เอาสุดท้ายก็ลูกไปซอยคือเก่าแม่ สุดท้ายลูกก็ต้องช่วยทั้งกำลังทรัพย์ทั้งกำลังแรงให้ทรัพย์บ่พอต้องเอาแรงไปซอยอีกเพราะว่าสงสารคนเฒ่านะ
ฮาเลลูยา ทดสอบทดสอบ หนึ่งสอง ทดสอบทดสอบ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
หนึ่งสองสาม
ก็
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
เหน็ดเหนื่อย พอสมควรพี่น้องแต่ว่าก็พระเจ้าเสริมกำลัง
ทดสอบทดสอบ test test
แต่ว่า
test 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 test
ก็ ท่ามกลางที่ว่า มันมี
test ฮาเลลูยาทดสอบ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็มีอุปสรรคปัญหาหลายอย่างแต่ว่าเฮาก็
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ผ่านมาได้ดีเพราะเฮามีพระเจ้าอยู่ในเฮาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า มีใครอีกไหม เขาที่ถวายทรัพย์ไหม
ตัวแทนลุงมีไหมเอาขอบคุณพระเจ้าไม่ให้ไม่ค่อยมา
อันนี้ มีตรงนั้นมีบอกอย่างนี้บ่เพิ่นบ่
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ย่านไม่ ฮาเลลูยาพี่น้องถ้างั้นก็เราก็มาร่วมกันถวายทรัพย์ด้วยกัน
ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง
อาเมน
ช่วยกันร้องอีกครั้งชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้างโอเคไหมครับ ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางไปสู่สวรรค์ ความการุณขอบคุณพระทานทรงรักเรา สรรเสริญโมทนาพระบิดาพระบุตราพระวิญญาณเลิศล้ำยอมพระองค์ผู้ทรงกระทำให้เป็นประจำทุกสิ่งในทุก
จำ เวลา
ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดู ชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้ที่มีมลทินใครดูหมิ่นก็ช่างท่านพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเราหายไปเอาเราจะมีใครที่ไหนจะเท่า นำพวกเราช่วยกระจายรอดพ้น ทำความดีไม่มีสักคนที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตายไม่มีวันจะหลุดหายจากความตายได้เลยพระเยซู ผู้ประเสริฐน้ำนำ พวกเรา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดู ชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้ที่มีมนทินให้ดูหมิ่นก็ช่างไผพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกันเรา นำพวกเราช่วยพระเจ้าให้รอดพ้น ทำความดีไม่มีสักคนที่จะช่วยคนให้หลุดพ้นจากความตายไม่มีวันจะหลุดหายจากความตายไปได้เลย พระเยซูเป็นผู้ชดเชยน้ำตาเขาเคยไม่เคยลืมพวกเราในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดู ชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้ที่มีมนทินไผดูหมิ่นก็ช่างไผพระองค์ทรงใช้อภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเราหายไป
ฮาเลลูยาขอเชิญครับไป
อธิษฐานเผื่อทรัพย์
เชิญครับอาวุโสไปเอาเลยเชิญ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 ฮาเลลูยาเชิญฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ขอพี่น้องเรายื่นมือสู่ฟ้าสวรรค์อธิษฐานเผื่อทรัพย์ร่วมกัน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
พระเจ้า
ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระนามแห่งองค์พระเยซูที่ ให้ข้าพระองค์และพี่น้องข้าพระองค์ได้มีสิทธิ์มีส่วนในท้องพระคลังร่วมกับพระองค์ ขอพระองค์ทรง อันเมตตาพี่น้องลูกหลานข้าพระองค์ที่มีสิทธิ์ส่วนในท้องพระคลังของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดฟ้าสวรรค์เปิดท้องพระคลังเทพระพรให้พี่น้องลูกหลานข้าพระองค์ทุกคนมีแต่ความสันติสุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับต่อไปก็ ขอพี่น้องตั้งใจนะครับ ฟังรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ คือ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ก็ให้เราตั้งใจฟังพระคำนะครับพระคำของพระเจ้าผ่านอาจารย์ศิษยาภิบาลของเรา ก็ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เชิญครับอาจารย์เชิญครับ
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็ ทุกคนมาถึงแล้วเอเมนไหมครับ
เอเมน
ทุกคนที่เชื่อในพระเจ้ารอดแล้ว นะครับเมื่อเช้าไปถึงไหนแล้วครับพระเจ้าอยู่ที่ไหนวันนี้พี่น้อง
เอเมน ทานมันหมดแล้วก็มาไว้นี่ มาใส่มันก็ลง
ภารกิจเราทำอะไรครับพี่น้องภารกิจตามหาพระเจ้าไหม
เมน
เราต้องหาภารกิจตามหาพระเจ้าไหมครับหรือเราหาเจอแล้ว
หาเจอแล้ว
เวลาที่เราหาเจอแล้วแล้วสิ่งที่เราจะต้อง เมื่อเราเจอแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรหรือเมื่อเรา เจอแล้วเนี่ยเราจะ ใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา เอเมน พระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลาพี่น้องเมื่อเช้าก็ ถามมาว่าพระเจ้าทรงอยู่ที่ไหน เราถามคนข้างๆที่พระเจ้าอยู่ใส
พระเจ้าอยู่ในเรา
พระเจ้าของเจ้าอยู่ใส
อยู่เรา
นะครับ